สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะ เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินอยู่ที่สาขาสุกเกษมนะคะ อยู่เยื้องๆกับตชดนะคะ วันนี้แอดมินมีรถกระบะเป็นกระบะแคปตัวสูงนะคะ ราคาถูกๆ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ นี่เลยเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab เครื่อง 2.5 E Prerunner นะคะ ปี 2013 นะคะ สีดำสวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวแอดมินจะพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมล้อมรอบ แล้วก็จะมีรูระบายความร้อนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนเป็นจมูกนะคะ แบบนี้เลย ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ โตโยต้าเป็นสีโครเมียม ส่วนไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ ถ้าลูกค้าสนใจอยากติดเพิ่มก็แจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ รถเดิมๆนะคะ มาดูด้านข้างนะคะ ล้อแม็กเป็นแม็กกระทะนะคะ แม็กเดิมๆจากโตโยต้าเลย ยางเป็นขอบ 16 นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ลูกค้าเป็นเดิมๆประตูด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ ติดอยู่เป็นไฮลักซ์เป็นสีโครเมียมนะคะ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมตัดกับสีของตัวรถ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจก รถรุ่นนี้ไม่มีกันสาดมาให้นะ แล้วก็จะ ที่จะเปิดปิดประตูเป็นสีโครเมียม ไม่มีที่ครอบกันรอยเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมี ช่องเสียบกุญแจมาให้1ช่องนะคะ ซ้ายขวานะคะ บันไดข้างนะคะก็มีความหนาแน่นทนทานนะคะ รับน้ำหนักได้ดีนะคะ มาดูต่อด้านท้ายนะคะ ท้ายรถก็เดิมๆนะคะ ไม่มีการชนมาให้นะ หลอดไฟ ไฟท้ายนะคะ ก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ ไม่มีขาด แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ ที่จะเปิดปิดฝาท้ายเป็นสีโครเมียม ที่จะเปิดปิดฝาท้ายนะคะ ก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ เปิดปิดง่ายนะคะแม็กไลเนอร์ก็อยู่ครบไม่มีรอยงัดแงะใดๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนังสือนะคะ เป็น Toyota Hilux ตัว E นะคะ เป็น Vigo Champ แบบนี้เลย ส่วนท่อนะคะก็เป็นท่อซิ่งนิดนึงนะคะ ท่อเป็นสีไทเทเนียมแบบนี้เลย ช่วงล่างก็เดิมๆนะคะ ดูได้เลยนะคะ สวยงามมาก มาดูต่อในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีเบจทั้งหมดเลยนะคะ เพดานด้านบนก็คุมโทนไปด้วยสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็สามารถวางพระเครื่องวางของตกแต่งหน้ารถได้เลยนะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ คอนโซลฝั่งคนนั่งก็มีที่เก็บของเก็บเอกสารนะคะ ก็สามารถเก็บเอกสารสำคัญสำคัญใส่ได้เลยนะคะ เก็บคู่มือรถเก็บเอกสารรถนะคะ ก็เอาใส่ตรงนั้นได้เลย นี่สะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถดึงมาใช้งานได้เลย คอนโซลตรงกลางก็จะมีนาฬิกาบอกเวลา แล้วก็จะเป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะคะ จะเชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB ก็ใช้งานได้เลย อันนี้เครื่องเล่นเสียงตัวนี้ลูกค้าคนเดิมเขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยปกติ มันจะเป็นหน้าจอแบบ แมนนวลนะคะ หน้าจอธรรมดา แต่อันนี้เขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนะคะ แอร์ก็เป็นระบบแมนนวลก็จะมีที่ปรับทิศทางของแอร์ที่ปรับความแรงของพัดลม แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิของแอร์ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีที่เก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บเศษเงินเศษเหรียญได้เลยนะคะ ใส่ช่องตรงนี้ได้เลย ด้านล่างลงมาแล้วก็จะมีปุ่ม จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้ 1 ช่องนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มไล่ฝ้ามาให้ด้วย ฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่นะคะ ลูกค้าก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะคะ ใช้งานได้ตามปกติ รถคันนี้เป็นเกียร์กระปุก 5 สปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ด้าน มุมขวาล่างสุดนะคะ แบบนี้เลย ก็จะมีเบรกมือแบบธรรมดา ข้างๆเบรกมือก็จะมีที่วางของวางแก้ววางอะไรได้เลยนะคะ ที่พักแขนตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่เก็บของนะคะ ก็สามารถเก็บใส่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเก็บกระเป๋าเงินหรือเก็บสัมภาระต่างๆที่สำคัญนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านธรรมดานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางเป็นสีโครเมียมนะคะ จะตกแต่งลวดลายเป็นตัดกับสีเทาเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม มาดูเข็มไมล์รถคันนี้ นี่เข็มไมล์อยู่ที่ 137,000 กว่ากิโลนะคะ ก็ไม่ถือว่าใช้งานหนักจนเกินไปนะคะ รถปี 2013 ไมล์แค่ 137,000 กว่ากิโลนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ราคาก็ถูกๆ ฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม กันสัญญาณการขโมยด้วยนะคะแผงประตูด้านข้างฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีปุ่มล็อกกระจก แล้วก็ปุ่มล็อกรถ ก็ปุ่มเพิ่มลดกระจกทั้ง2บาน ก็จะตกแต่งด้วยสีเทาตัดกับสีเบจแบบนี้เลยนะคะ เพื่อความสวยงามด้านล่างก็จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะ ลำโพงก็จะมีมาให้ทั้งหมด2ตัว ด้านล่าง1ตัว แล้วก็ด้านบน1ตัวแบบนี้เลย เบาะด้านหน้าเป็นหุ้มหนังสีเบจนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ ตรงกลางก็ ตกแต่งลวดลายเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามเบาะก็นุ่มใหญ่มากนะคะ ลูกค้านั่งได้สะดวกสบาย ส่วนที่ปรับเบาะเป็นแบบแมนนวลนะคะ สามารถดึงใช้งานได้เลยนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย ปกติ มาดูเบาะแคปด้านหลังนะคะ เบาะแคปด้านหลังนี่เป็นสีดำแดงนะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังสวยงามมากพนักพิงก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีดำแดง สวย ส่วนใต้เบาะตรงนี้นะคะ เป็นที่เก็บอุปกรณ์นะคะ ก็เป็นเก็บเครื่องมือรถนะคะ ก็พวกแม่แรงพวกอะไรก็สามารถเก็บ สอดใส่ช่องตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ สะดวกสบายมากเลยลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถราคาถูกๆผ่อนถูกๆนะคะ ก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 310,000 บาทถ้วนนะคะ ลูกค้าผ่อนก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ต้นๆนะคะ ราคาก็ไม่ถือว่าผ่อนแพงนะคะ ก็สามารถทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ ก็โทรหรือว่าทักหา ทางแชทได้เลยนะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมง ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ ทางร้านเราก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะหารถคันสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ